บรรยากาศที่ด่านชายแดนช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ในช่วงเปิดด่านเพียงวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์จะมีรถบรรทุกพ่วงต่อคิวกันยาวนะครับเพื่อที่จะข้ามไปขนสินค้ากลับมาฝั่งไทยขณะที่สินค้าผักผลไม้จากไทยกลับส่งออกได้ไม่เต็มที่ครับพ่อค้าแม่ค้าจึงเรียกร้องให้ภาครัฐเจรจาเพื่อที่จะคลี่คลายปัญหานี้ กังวลว่าจะกระทบกับปากท้องทั้งผู้ประกอบการคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างและแรงงานขนของครับ เช่นเดียวกับที่จุดผ่อนปรนการค้าช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ที่กำหนดวันเปิดเฉพาะวันอังคารวันพุธและวันพฤหัสบดีนะครับก็ทำให้การค้าฝืดเคืองบางร้านต้องปิดชั่วคราวเพราะว่าขายของแล้วไม่คุ้มทุนครับ สำนักงานจัดหางานจังหวัดบุรีรัมย์เปิดเผยว่าปัจจุบันมีแรงงานกัมพูชาในพื้นที่กว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คนทั้งงานก่อสร้างเกษตรและงานบ้านครับจากการสำรวจนายจ้างระบุว่าแรงงานกัมพูชายืนยันจะทำงานต่อแม้ว่าชายแดนจะตึงเครียดเพราะว่าค่าจ้างในไทยดีกว่าและกังวลว่าหากกลับไปอาจจะไม่มีงานทำนะครับ นายพิชัย นริพทะพันธุ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์สั่งการให้กรมการค้าต่างประเทศตรวจสอบการนำเข้ามันสำปะหลังจากกัมพูชาอย่างเข้มงวดครับโดยกำหนดจุดนำเข้าทางบกเพียงหกด่านในห้าจังหวัดได้แก่บ้านผักกาดจังหวัดจันทบุรีบ้านเขาดินและบ้านตาพระยาจังหวัดสระแก้ว ด่านศุลกากรคลองใหญ่จังหวัดตราด ด่านศุลกากรช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับและด่านศุลกากรช่องสงำจังหวัดศรีสะเกษผู้ประกอบการต้องขึ้นทะเบียนแล้วก็แจ้งข้อมูลการนำเข้าล่วงหน้าจัดเก็บแยกจากสินค้าภายในประเทศและจะต้องรายงานต่อหน่วยงานอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งยังเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่สุ่มตรวจคุณภาพหากพบว่าคุณภาพต่ำกว่ามาตรฐานก็จะสั่งพัก ทะเบียนนำเข้าในทันทีครับจนกว่าจะปรับปรุงคุณภาพให้ผ่านเกณฑ์ครับ